ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยเนาะ พอดีผมว่าจะไม่แยกคลิปแต่มันเพื่อความเป็นระเบียบเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะรวมก็ได้ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการสมัคร Bitkub ใน สมาร์ทโฟนเนาะหรือมือถือ ก็ Bitkub รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผม อันดับแรกเลยเนาะ ก็กดไปที่ลิงก์สมัครใต้คลิปครับ อาจจะอยู่ใต้คลิปใน YouTube เนี่ยฮะที่เพื่อนๆนั่งดูอยู่ ก็กดไปที่นี่เลยฮะ มันจะเป็นลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเลยเนาะ พอกดเสร็จปุ๊บ อ่า ตรงนี้มันจะให้ใส่เมลครับ เพื่อนๆก็ใส่เมลเข้าไปเนาะ ใส่เมลเข้าไป กดที่ลิงก์สมัครใต้คลิปก่อนนะ กดที่ลิงก์สมัคร ต้องกดที่ลิงก์นี้ก่อนนะ กดที่ลิงก์นี้เท่านั้นนะ พอกดที่ลิงก์นี้เสร็จปุ๊บ หรือลิงก์นี้ก็ได้เนี่ยที่ผมย่อไว้ให้เนี่ย แต่ลิงก์นี้เป็นลิงก์เต็มอ่ะ กดที่ลิงก์นี้ใต้คลิปก่อน อย่าเพิ่งไปโหลดแอปนะ กดที่ลิงก์นี้เสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้านี้ ตรงเนี้ยกรอกเมลครับผมใช้เป็น Gmail ของ Google ก็ได้ ข้างบนก็จะเป็นเมลเนาะ ข้างล่างจะเป็นรหัสผ่าน ข้างล่างเนี่ยมันจะให้เราตั้งรหัสผ่าน เราต้องตั้งให้เหมือนกันครับ รหัสเนี้ยกับรหัสเนี้ยต้องเหมือนกัน อ่า รหัสจะต้องมี มีภาษาอังกฤษปนกับตัวเลข แล้วต้องมีภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์ใหญ่สักตัวหนึ่งอ่า อย่างเช่น x ใหญ่ แล้วก็ x เล็ก x เล็ก หกเก้าหกเก้า อย่างเช่น x x x หกเก้าหกเก้า ประมาณนั้นอ่าอย่างเช่น x ใหญ่ x เล็ก x เล็ก แล้วก็หกเก้าหกเก้าแม่ย้ำจังเลย ทีเนี้ยตั้งให้เหมือนกันครับผมรหัสผ่านเนาะ เป็นภาษาอังกฤษกับตัวเลขปนกัน ให้เกินแปดตัว เอาสักสิบตัวก็ได้ ตัวเลขสักห้า ภาษาอังกฤษสักห้า แต่ภาษาอังกฤษต้องมีพิมพ์ใหญ่สักตัวหนึ่งอ่ะ ใส่เมล ตั้ง password ตั้ง password ให้เหมือนกัน โอเค เคลียร์ ไป เสร็จแล้วทีนี้ติ๊กฉันยอมรับ อ่านให้จบก่อนนะครับ ถ้ามีเวลา แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับตรงนี้เนี่ย แล้วกดคำว่าสมัครได้เลยครับผมอ่าสมัคร Bitkub อ่านให้จบ ติ๊กตรงนี้ แล้วกดคำว่าสมัคร Bitkub โอเค หลังจากนั้นนะฮะ เปิดไปที่เมลครับผมอ่าเมลที่เราใช้สมัครเนาะ เราก็เปิดเมลที่เราใช้สมัคร มันก็จะมีจดหมายส่งเข้ามาครับ เราก็เลื่อนดูฮะ มันจะเขียนคำว่า Bitkub ครับผมอ่ากดเข้าไปที่จดหมายตรงนั้นเลยครับ เปิดจดหมายขึ้นมาอ่านเลย หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะให้เรากดยืนยันเมลครับผมอ่ะเรากดยืนยันเมลได้เลยฮะ มันก็ เป็นการเสร็จสิ้นการสมัครครับผม หลังจากนั้นนะครับ คุณเป็นระบบ iOS เข้าไปที่ App Store ครับผมอ่ะแต่ถ้าเป็น Android ก็ไปที่ Google Play Store ครับผม ก็ไปทำการโหลดแอป Bitkub มาครับ โหลดแอป Bitkub ติดตั้งในเครื่องเสร็จปุ๊บ เราก็กดที่คำว่าครับคำว่าเปิดครับผมอ่ะเปิดแอปครับผม หลังจากนั้นนะฮะ ก็ทำการกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบสมาชิกตรงนี้ครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการใส่เมลครับผมอ่าใส่เมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้ครับ แล้วกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบครับผม แล้วก็หลังจากนั้นฮะมันจะให้เราตั้ง PIN ครับผมมาตั้ง PIN หกตัว เราตั้งแล้วต้องจำให้ได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับแอปธนาคารอ่ะ เราจะต้องตั้ง PIN ทั้งหมด หก ตัวครับผม อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการสมัคร Bitkub แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เค วาย ซี อ่า ยืนยันตัวตนครับผม เป็น เป็นการยืนยันตัวตน แล้วก็ตั้งค่าบัญชีธนาคารกับ Two Factor เอาไว้ดูในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ตัดเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้มุมบนขวามือนะ คลิปต่อไปพวก playlist อะไรเงี้ย โอเคครับ